ก็กราบสวัสดีครับผมพบกับผมอีกแล้วนะฮะกิ๊พเมธานะ วันนี้ก็ คิดถึงคนที่ติดตามดูคลิปนะฮะ คิดถึงหมดเลย ก็เลยลงคลิปซะเลยนะติดงานครับขอโทษทีนะ เพลินผมได้อะไรล่ะได้ไปเล่นเกมเกมหนึ่งนะฮะ ผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะไม่เอ่ยชื่อนะ ขอโทษนะครับ เป็นเกมเกี่ยวกับ เล่นแล้วได้เงินนะ ทุกคนก็จะรู้อยู่ว่าชื่ออะไรนะ เกมนี้เขาห้ามโปรโมทใน Facebook นะฮะ เพราะมันผิดกฎว่างั้น ผมก็ไม่อยากโดนแบนด้วยเพราะหาชิปยากมาก โอเคเข้าไปดูในตัวเกมเลยนะฮะ แป๊บหนึ่งนะครับรอล็อกอินก่อน บางคนผมก็เคยเล่นนะ โอ้ย ไม่ได้ว่างั้นนี้นะฮะเล่นยากมากเลยเนี่ย วงล้อก็มีนะเมื่อกี้เนี่ย คือผมก็ไม่ได้อะไรจากเกมนี้นะฮะ เพียงแต่ว่า ได้เป็นอะไรนะเขาเรียกว่าตัวแทนเหรอ รับโปรโมชั่นตัวแทนอะไรนี่นะฮะ นี่นะฮะ ก็ทำนองนั้นนะฮะ นี่ฮะข้างในตัวเกมเป็นอย่างเงี้ยมีหลายห้องนะฮะ มีหลายห้อง สำหรับ คนที่โหลดมาเล่นใหม่นะก็เป็นพวก ต้องเติม VIP 1นะครับถ้าเดาไม่ผิด29 บาทนะฮะ แต่ ของผมเล่นไปถึง VIP 3เลยนะ คือไม่ได้อะไรเลยครับ โดนแดกเรียบเลยนะฮะ ขอโทษนะฮะโดนแดกเรียบเลยโดนกินเรียบเลย ทำนองนั้นนะฮะ ผมคิดว่าทุกท่านเคยเล่นนะ เดี๋ยวผมจะพาเข้าห้องปลาดูนะ โอเคฮะห้องปลานี่ก็สนุกนะยังไม่ได้ดาวน์โหลดก่อนนะ ห้องอื่นผมไม่เคยเล่นนะฮะ ลืมบอกไปมันไม่ใช่การพนันนะฮะเกมนี้ <coughs> เป็นหวัดด้วยฮะ มันเป็นเกมเกี่ยวกับจำลองนะฮะจำลองแอปนะ มันจำลองแอปนะฮะ คือแบบว่าจำลองการพนันอะไรทำประมาณนี้จำลองเล่นให้เกมนะ ถูกกฎหมายนะ นี่ฮะ เข้าไปในห้องนี้นะฮะ ไปยิงปลานะครับผม มีหลายห้องนะครับตั้งแต่ห้องระดับเล็กห้องมือใหม่ ห้องระดับกลาง ห้องระดับสูง ผมยังไม่เคยไปห้องระดับสูงนะว่าจะไปยิงนางเงือกนะ เห็นเขาเล่นกันนะ เห็นเขาเล่นกันนะฮะ นางเงือกนะ นะฮะโอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรครับช่วงนี้งานหนักมาก โอ้โห ผมเลยไม่ได้ลงคลิปนะฮะ ทั้งวันไหนที่ผมไม่ได้ลงคลิปอาทิตย์ไหนไม่ได้ลงคลิปแสดงว่างานหนักมากนะ ก็ ฝากขอบคุณคนที่อยู่นานๆนะ ผมรู้ว่าคุณคิดอะไรอยู่นะ พูดเล่นนะฮะผมคิดว่า ผมรู้ว่าทุกคนอยากดูคลิปต่อแต่ว่าบางทีอนาคตจะได้ดูทุกอาทิตย์เนาะ ครับผม ยังไงก็ ช่วย ดูหน่อยนะครับเกมนี้ก็ ถ้าอยากสนุกก็โหลดมาเล่นเลยนะฮะ ผู้เล่นใหม่ login ถ้า login ด้วย Facebook จะได้100,000ชิปเลยนะ เอาโค้ดด้านใต้ผมไปก็ได้นะฮะ โค้ดด้านใต้ก็ได้นะใต้คลิปผมนะ โอเคฮะ ก็ไม่มีอะไรมากนะฮะ เกมนี้ ก็เป็นเกมจำลองคาสิโนนะจำลองคาสิโน โอเคฮะ ก็ขอบคุณนะครับที่รับชม อยากเจอหน้าท่านผู้ชมทุกอาทิตย์เลย แต่ ติดงานนะฮะ ขอบคุณครับ ทุกท่าน